เอ็ดวินได้กล่าวว่า ทั้งเขาเองและเจ้าหน้าที่อื่นๆได้พยายามให้เหตุผลปลอบโยนบุคคลผู้นี้ให้รู้จักผิดชอบชั่วดีมานานนักหนาแล้ว แต่เขาก็ยังดื้อไม่ยอมฟังอยู่นั่นเอง มาในครั้งหลังที่ข้าพเจ้ากับรูธได้ร่วมเดินทางมาด้วยนี่เอง ที่เอ็ดวินได้สังเกตเห็นว่า ดูเขาเสียงอ่อนลงบ้าง และมีท่าทางว่าพอจะกลับใจได้ทีละน้อยในขั้นต่อไป ซึ่งทั้งนี้เอ็ดวินได้กล่าวว่า อาจเป็นเพราะอิทธิพลแห่งจิตใจอันเต็มไปด้วยความกรุณาปราณีของรูธ ซึ่งได้แผ่ออกมาโดยที่เจ้าตัวไม่ได้รู้สึกก็เป็นได้ นี่เป็นรายแรกแห่งประจักษ์พยานอันแสดงถึงความทุกข์ทรมานของผู้อยู่ในอบายภูมินี้ แม้จะเป็นขั้นที่ยังสูงกว่าส่วนอื่นก็ตาม อย่างไรก็ดี ในขณะนี้เรายังไม่สามารถจะช่วยเหลือเขาได้มากกว่านี้ จึงต้องปล่อยไว้เช่นนั้นก่อน และเราทั้งสี่ก็ออกเดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่แดนอภัยภูมิลึกเข้าไปทุกขณะ ตอนที่8สู่อบายภูมิ ความแตกต่างระหว่างสุคติภูมิกับอบายภูมินั้นมีอยู่ประการหนึ่ง คือเราอาจกล่าวได้ว่า สุคติภูมิเป็นดินแดนแห่งฤดูร้อนตลอดกาล ส่วนอบายภูมินั้นเป็นเสมือนดินแดนแห่งฤดูหนาวตลอดกาลฉะนั้น ทั้งนี้เพราะในทัศนะของชาวตะวันตก ฤดูร้อนเป็นเวลาแห่งความผาสุกสดชื่น ความร้อนไม่รุนแรงเหมือนอย่างในประเทศเรา ส่วนฤดูหนาวนั้นเป็นฤดูแห่งความทุกข์ทรมานเพราะความหนาวมีมากและร้ายแรงอย่างยิ่ง แต่การเปรียบเทียบครั้งนี้ข้าพเจ้าหมายถึงภาวะอากาศโดยทั่วไปเท่านั้น ไม่ได้หมายถึงลักษณะประการอื่นด้วย เพราะอันที่จริง ฤดูหนาวในโลกมนุษย์นั้น แม้จะต้องเผชิญกับความหนาวอย่างรุนแรงของอากาศก็จริง แต่ทัศนียภาพของภูมิประเทศก็มีความสวยสดงดงามไปอีกแบบหนึ่ง ซึ่งให้ความรื่นรมใจได้อีกประการหนึ่งเหมือนกัน แต่ในทุคติภูมิที่ข้าพเจ้ากำลังกล่าวถึงอยู่นี้ ถ้าข้าพเจ้าจะใช้คำเปรียบว่าฤดูหนาวก็ขอให้ท่านใช้มโนภาพระลึกถึงความเยือกเย็นอันทารุณอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ได้เกี่ยวกับความงดงามของพื้นภูมิประเทศแต่อย่างใด เพราะในทุคติภูมิที่ข้าพเจ้ากำลังกล่าวถึงอยู่นี้ โดยทั่วบริเวณจะมีแต่ความเยือกเย็นแห้งแล้ง อ้างว้างและเปล่าเปลี่ยวอย่างน่าสะพรึงกลัวเป็นที่ยิ่ง มันทำให้จิตใจของเราหดหู่และเศร้าสลดอย่างบอกไม่ถูกจริงๆในบทที่แล้วมาข้าพเจ้าได้กล่าวถึงอบายภูมินี้มาแล้วครั้งหนึ่งโดยย่อ ในครั้งนั้นเป็นการบรรยายถึงลักษณะของอบายภูมิอันอยู่ปากทางเท่านั้น นับว่าเป็นส่วนที่อยู่ใกล้กับสุคติภูมิบ้าง แต่บัดนี้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งเอ็ดวินและรูธ จะได้นำท่านลึกเข้าไปเป็นลำดับ ก่อนอื่น ขอให้ท่านระลึกไว้ด้วยว่า เรื่องต่อไปนี้ไม่ใช่เรื่องราวที่น่ารื่นรมใจแต่อย่างใดเลย การกล่าวถึงอบายภูมิจะเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความบันเทิงใจไม่ได้อยู่เอง แต่เนื่องจากเป็นเรื่องของความจริง ฉะนั้น การกล่าวถึงความจริงในบางครั้งนั้น แม้จะไม่เป็นไปเพื่อความบันเทิงหรือรื่นรมใจอยู่บ้าง ก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ จุดมุ่งหมายของการบรรยายครั้งนี้มิใช่ขู่ให้ท่านผู้ฟังตกใจกลัว การกระทำเช่นนั้นมิใช่จุดประสงค์ของพวกเราชาวโลกทิพย์แต่อย่างใด ความมุ่งหมายของข้าพเจ้าก็คือ เพื่อแสดงให้ท่านทราบว่าภูมิเช่นนี้มีอยู่จริง โดยกฎอันไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดหลีกเลี่ยงได้ คือกฎแห่งเหตุและผล ซึ่งเป็นเรื่องของผลอันเกิดแก่จิตใจ ที่มนุษย์ทุกคนจะต้องได้รับ หลังจากที่ตนได้หว่านพืชเช่นนั้นไว้แล้วในโลกมนุษย์นั่นเอง การที่บุคคลหลบหนีความยุติธรรมหรือการลงโทษในโลกมนุษย์มาได้นั้น เขาจะต้องได้เผชิญกับความยุติธรรมอย่างเด็ดขาด และสมควรแก่ความผิดของเขาในอบายภูมินี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย และโดยไม่มีข้อยกเว้นเลยแม้แต่น้อย ในขณะที่เราเดินทางจากภูมิของเราเข้าสู่อบายภูมินั้น ทัศนียภาพโดยรอบจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเป็นลำดับ ดอกไม้ก็จะลดจำนวนน้อยลง ที่มีอยู่ก็จะมีสีซีดลงเป็นลำดับ แลดูคล้ายกับจะตายมิตายแหล่ฉะนั้น ต้นหญ้าก็ค่อยๆมีสีเหลืองทวีขึ้น ความเขียวชอุ่มลดน้อยลงทุกที จนกระทั่งในที่สุด ทั้งต้นหญ้าและดอกไม้ก็หายไปหมดโดยสิ้นเชิง เหลือแต่ภูมิประเทศอันแห้งแล้งทุรกันดารเต็มไปด้วยโขดหินอยู่รอบด้าน ความมืดก็ค่อยๆปกคลุมขึ้นเป็นลำดับ จนกระทั่งแสงเรืองรองอันเป็นลักษณะประจำภูมิของเรานั้น ก็ค่อยๆกลายเป็นแสงสลัวสีเทาลง และในที่สุดก็กลายเป็นความมืดดำสนิท ในท่ามกลางความมืดชนิดนี้ มีผู้มีสภาวะแห่งจิตใจยังเจริญไม่ถึงแล้ว จะมองไม่เห็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลย แต่สำหรับผู้ที่เดินทางมาจากภูมิที่สูงขึ้นไป ก็สามารถมองเห็นในท่ามกลางความมืดได้เป็นอย่างดี โดยที่สัตว์ผู้อยู่ในอบายภูมิเหล่านี้จะไม่มีโอกาสเห็นท่านได้เลย นอกจากว่าท่านเหล่านั้นจะต้องการให้สัตว์เหล่านี้เห็นโดยเฉพาะเท่านั้น ขณะนี้ทางเดินของเราค่อยๆลาดลงเป็นลำดับ เราได้ผ่านอาณาเขตที่เต็มไปด้วยหมอกมาแล้ว พื้นดินที่เราเหยียบอยู่ขณะนี้รู้สึกว่าแข็งกระด้างขึ้นทุกที มองไปโดยรอบกายจะไม่แลเห็นมีบ้านผู้คนอยู่หน้าที่แห่งใดเลย มองตรงไปเบื้องหน้าจะเห็นทางเดินเป็นหินขรุขระและลาดชันอย่างน่ากลัว ขณะนี้ แม้เราจะรู้ดีว่าความมืดได้ปกคลุมเราอยู่รอบข้าง แต่เราก็รู้สึกได้ในขณะเดียวกันว่า เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆรอบข้างได้อย่างชัดเจน ข้าพเจ้ารับรองว่าที่กล่าวมานี้เป็นความจริงอย่างแปลกประหลาด ซึ่งไม่สามารถจะอธิบายอย่างไรได้ว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นได้ เมื่อเทียบตามความรู้สึกของทางโลกมนุษย์ อย่างไรก็ตามความจริงก็เป็นเช่นนั้น ทางลาดที่เราเดินลงไปนี้ มีหินเป็นรอยแตกร้าวอยู่ทั่วไป ข้าพเจ้าได้สังเกตเห็นที่พื้นดินเหล่านี้มีเป็นเมือกจับอยู่ทั่วไป ทำให้รู้สึกว่าน่าจะลื่นไถล ทำให้หกล้มได้ง่ายเป็นอย่างยิ่ง เมือกนี้มีสีเขียวช้ำๆและมีกลิ่นเหม็นอย่างร้ายแรง สำหรับพวกเรา อันตรายอันเกิดจากการลื่นไถลล้มพลาดลงไปนั้นเป็นอันไม่ต้องคำนึงถึง ทั้งนี้เพราะดังที่ข้าพเจ้าได้กล่าวมาแล้วว่า อาการทางกายของเราอยู่ในบังคับของใจโดยสมบูรณ์ เพราะฉะนั้น การหกล้มพลาดโดยไม่ได้ตั้งใจนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้อย่างเด็ดขาด หลังจากที่เราได้เดินตามทางลาดมาประมาณสัก1 ไมล์เป็นอย่างน้อย เราจึงได้แหงนมองดูรอบๆจึงพบความจริงว่า บัดนี้เราได้อยู่ภายในหุบเขามหึมามีสันฐานเป็นวงกลม เส้นรอบวงนั้นกะว่าคงยาวหลายไมล์ทีเดียว เมื่อเหลียวไปรอบด้านก็จะเห็นขุนเขาใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ทุกทิศทุกทาง ตามไหล่เขาเป็นลาดหินและหน้าผาชันและดูน่าสะพรึงกลัวมิใช่น้อย บริเวณพื้นที่โดยรอบ มีหินใหญ่น้อยระเกะระกะอยู่ทั่วไป และปรากฏมีหมอกหรือไอบางๆซึ่งเป็นไออันมีพิษร้ายแรงอย่างยิ่งลอยอยู่บนพื้นดิน และปกคลุมหินเหล่านี้อยู่ทั่วไป แน่นอนเหลือเกิน หากเราไม่ได้รับการคุ้มกันเป็นอย่างดีแล้ว คงจะต้องได้รับอันตรายอย่างร้ายแรงจากไอพิษเหล่านี้อย่างไม่ต้องสงสัย แม้กระนั้นเราก็รู้ได้ด้วยญาณว่าสถานที่เช่นนี้เป็นภัยอย่างร้ายแรงเพียงใด เราได้เดินเรื่อยๆต่อมาด้วยความปลอดภัยอีกครู่หนึ่ง เมื่อได้เพ่งสายตาฝ่าไอพิษออกไปเบื้องหน้า ก็แลเห็นสิ่งสิ่งหนึ่งเป็นเงาดำๆอยู่ในความมืดสลัวนั้น ครั้งแรกข้าพเจ้าก็คิดว่า ภาพที่เราเห็นตะคุ่มตะคุ่มนั้นแลดูคล้ายๆก็จะเป็นร่างมนุษย์กำลังคลานกระเสือกกระสนอยู่บนพื้นดินฉะนั้น แต่แล้วก็ต้องเลิกคิดเช่นนั้น เมื่อนึกขึ้นมาได้ว่า เป็นการสุดวิสัยที่จะมีมนุษย์ผู้หนึ่งผู้ใดมีชีวิตอยู่ในสถานที่อันเต็มไปด้วยพิษร้ายแรงเช่นนี้ได้ แต่เอ็ดวินก็ได้บอกแก่ข้าพเจ้าในทันทีว่า ร่างเหล่านั้นเป็นร่างของมนุษย์หรือของผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นมนุษย์มาแล้วอย่างแท้จริง เขาผู้ครองร่างเหล่านั้น ครั้งหนึ่งก็ได้เคยมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์เหมือนกันกับพวกเรานี่เอง เขาได้เคยกินเคยนอนเคยหายใจอากาศในโลกมนุษย์เช่นเดียวกันกับพวกเรา ได้เคยเดินไปมาในโลกมนุษย์ เคยดีใจเสียใจร้องไห้หัวเราะมาแล้วเหมือนกัน บางคนก็ได้เคยสมาคมติดต่อกับพวกเรามาแล้ว แต่เขาเหล่านั้นเป็นผู้มีจิตใจชั่วหยาบอย่างร้ายแรง ในดวงจิตของเขาไม่มีสิ่งใดนอกจากความปรารถนาในทางที่ชั่ว และความต้องการที่จะกระทำกรรมอันลามกนานาประการ จิตใจของเขาถูกครอบงำอยู่ด้วยอกุศลวิตกเป็นส่วนมาก ฉะนั้น หลังจากที่เขาได้ละทิ้งกายเนื้อมาแล้ว เขาจึงได้มาอยู่ณสถานที่อันสมควรแก่เขาอย่างแท้จริง สถานที่เช่นนี้เองคือมรดกแห่งกรรมอันชั่วร้ายและแห่งจิตใจอันหยาบช้าของเขา ทั้งหมดนี้เป็นผลกรรมของเขาเองทั้งสิ้น เมื่อเราเดินต่อไปอีกพักหนึ่งก็ปรากฏว่าหนทางได้ลาดลงไปอีก และเราคือข้าพเจ้ากับรูธก็รู้ได้ทันทีว่า จะต้องประสบภาพที่น่าสังเวชน่าเกลียดและน่ากลัวยิ่งขึ้นไปทุกที แต่เราก็รู้สึกอุ่นใจว่า เอ็ดวินคงจะมีความสามารถคุ้มครองเราไว้ได้เป็นอย่างดี อันที่จริงก็เป็นเช่นนั้น เพราะบุคคลผู้ยังมีกำลังใจไม่พอที่จะทนดูภาพอันน่าสยดสยองต่างๆได้ หรือยังไม่มีอำนาจคุ้มครองตนเองได้อย่างเพียงพอแล้ว จะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาสู่สถานที่อันเต็มไปด้วยอันตรายรอบข้างเช่นนี้เป็นอันขาด เมื่อเราเดินเข้าไปใกล้ ก็ได้เห็นร่างซึ่งน่าจะเป็นร่างของสัตว์มากกว่ามนุษย์ นอนเหยียดยาวอยู่บนพื้นหินโดยทั่วไป ข้าพเจ้าไม่อยากจะใช้คำว่าร่างมนุษย์ ก็เพราะสภาพที่แลเห็นอยู่นั้น ทำให้เกิดความสังเวชอย่างสุดที่จะบรรยายได้ อย่างไรก็ตาม มันก็เป็นร่างของผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นมนุษย์มาแล้วจริงๆ เครื่องนุ่งห่มที่ปกปิดร่างกายอยู่นั้นขาดวิ่นไม่มีชิ้นดี ซึ่งข้าพเจ้าคิดว่าจะมีปกปิดร่างกายอยู่หรือไม่ ก็ดูเหมือนจะมีค่าเท่ากัน เพราะปรากฏว่าเป็นเศษผ้าชิ้นหยาบๆเก่าแก่และขาดวิ่น จนกระทั่งสามารถมองเห็นเนื้อได้หมดแทบทุกส่วนของร่างกาย และเนื้อนี้เมื่อเพ่งพินิจดูก็ชวนให้รู้สึกว่าน่าจะเป็นร่างของซากศพมากกว่าที่จะเป็นของร่างที่ยังมีชีวิตอยู่ ทั้งแขนและขามีแต่หนังหุ้มกระดูกอยู่แทบไม่มิด เมื่อมองดูที่มือข้าพเจ้าก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นกรงเล็บของสัตว์ชนิดใดชนิดหนึ่งมากกว่าที่จะเป็นนิ้วของมนุษย์ สิ่งที่น่าสยดสยองที่สุดก็คือดวงหน้าของร่างเหล่านี้เอง เป็นดวงหน้าที่บิดเบี้ยวเหยเกจนแทบจะไม่เป็นรูปร่าง ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกว่าสมควรจะเป็นหน้าของสัตว์เสียมากกว่า ดวงตาเล็กและลึกลงไปในกระบอกตา ริมฝีปากใหญ่หนาและบานยื่นออกมาทำให้มองเห็นฟัน ซึ่งมีลักษณะไม่ผิดอะไรกับเขี้ยวของสัตว์นั่นเอง เราจ้องมองร่างซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นมนุษย์เหมือนกันกับพวกเราเหล่านี้ด้วยความรู้สึกหดหู่อย่างสุดซึ้ง มันทำให้เรารู้สึกประหลาดใจอย่างยิ่งว่า บุคคลเหล่านี้ได้ทำกรรมอย่างใดไว้ร้ายแรงเพียงใด จึงต้องได้รับความ